ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ครับเก้าสองครับผม ช่วง บ่ายๆ ของทริป สองคืนสามวันวันแรกครับผม ช่วงเช้าๆ พอได้ลุ้นได้เสียวครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งครับผม ขี่ ใส่ไล่ใส่เรื่อยๆกับเจ้าฮาร์ดนะครับผมแต่อุปสรรคคือ ปัญหาลมแรงครับนี่ครับด้านหลัง ลมแรงแล้วก็ นกป่ามีขันบ้างไม่ขันบ้างครับบางตัวก็ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ แล้วขับรถมาจอดหาไม้กับเจ้าฮาร์ดครับ ได้ยินเสียงนกขันอยู่ในป่า เดี๋ยวลองเอาเจ้าสองใส่ดูครับแล้วดูว่านกป่าแถวเนี้ย จะเหนียวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองใส่ดูครับผม มาร่วมลุ้นร่วมติดตาม รับชมด้วยกันครับผมติดตามกันครับผม ไปดูทำเลของไม้นี้นะครับผม ผมมาจะสองใส่ต้นนี้นะครับ นกป่าเนี่ยขันอยู่ในป่า ได้ยินเสียงลอยๆมาครับ ก็เลยเอาใส่ นี่ครับ บริเวณโดยรอบครับ แต่ตอนที่ผมเอาใส่ปุ๊บเจ้าสองขันได้พักหนึ่งครับ แล้วทีเนี้ยเจ้าสองผมมองกล้องไปเนี่ย เหมือนมันตักธรณีครับผม แต่มองหาตัวนกไม่เจอครับผม ไม่รู้อยู่ตรงไหน สักพักหนึ่งเจ้าสองคูคูคูแล้วก็โดดใส่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ ทำเลบริเวณโดยรอบครับผม แต้มแรกของวันแรกครับผม แต้มแรกของทริป สองคืนสามวันครับผม โอ้โหกว่าจะได้แต้มแรกมา จัดมาสบายเลย นี่ครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับผม เจอไอ้สองปักธรณีเข้าไป ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวหมายที่ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ไอ้สองปักธรณีดึงแล้วก็ คูใส่พักหนึ่งโดดจักเลยครับผม นี่ แต้มที่แปดสิบหกของเจ้าสองครับผม
มีอะไรดีไหมครับ มีอะไรดีไหม โอ้ยมีดีนี่ใต้ปีก
เฮ้ยหาว่าไป
ใต้ปีกนี่แดงเลย <laughs> โดนตะข่ายนี่มีดี
นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้เข้ามานี่เอาใส่แค่ไม่นานนะครับผม เอาใส่ สักพักเจ้าสองปักธรณีครับเห็นแต่มองไปเห็นแต่ตูดชี้ฟ้าอยู่แต่มองหานกป่าไม่เจอครับไม่รู้อยู่ตรงไหน
แอบมาครับแอบมา
แอบมาครับผมอุ้ยมีเทียนโสด้วยเว้ย นี่
ใช่ปกติ
อ้าวเหรอ นี่ครับผม เดี๋ยวดูกันครับมีอะไรดีหรือเปล่า แต่เสียดาย เข้ามาไม่ได้ยินเสียงครับ เลยไม่ การันตีเสียงเลย
ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยนกนกภูเขาเก็บไว้ก่อนครับผม
<laughs> ปล่อยครับปล่อย
เราต้องเก็บครับนกหูพริกเราต้องเก็บไว้ก่อน ดีไม่ดีต้องเอาเก็บกลับบ้านก่อนครับเผื่อมีดีครับ นี่เผื่อมันเป็นตัวหมายตัวที่อยู่ตรงนั้นตัวที่ต้องการครับนี่ครับ
ดูให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ปากคล้ายๆตัวที่ผมได้เมื่อเช้านะครับแต่เมื่อเช้าใหญ่สั้นกว่านี้นะครับ นี่ครับดูหน้าตาครับ ดูครับ สวยครับ
เสร็จแล้วก็จัดมาจนได้ครับผม นี่
คนละหนึ่งแล้วครับคนละหนึ่งแล้ว
ได้มาแล้วครับผม ยังไงก่อน จากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปส่วนคลิปนี้ อี พี นี้ ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับผมรวมลุ้นด้วยกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ